ข่าวสลดปีใหม่ค่ะ ผับไฟไหม้ที่สวิตเซอร์แลนด์ ก่อนที่จะไปเที่ยวคุณควรคำนึงถึงอะไรบ้าง ไม่ใช่แค่หน้าเทศกาลทุกที่ที่คุณไปเที่ยวผับ ส่วนตัวคิวเวลาไปเที่ยวผับค่ะ คิวจะมองหาทางหนีไฟก่อน ให้เพื่อนๆมาดูกันค่ะว่าในเคสนี้นะคะ จุดบอดคือทางหนีไฟนะคะมีอยู่ทางเดียวค่ะ ก็คือทางเข้านั่นเองแล้วมันทำให้เกิดการเป็นคอขวดนะคะ เวลาวิ่งหนีไฟ ซึ่งมันไม่เพียงพอต่อการขนคนออกไปข้างนอกนะคะ อันที่สองคือผับนี้มีใต้ดินด้วย ยังคงเป็นทางออกทางเดียว ซึ่งผิดหลักกฎหมายความปลอดภัยอย่างร้ายแรงมาก ในหลักกฎหมายนะคะ กฎหมายควบคุมอาคารระบุชัดเจนว่าสถานที่บริการที่จุคนได้จำนวนหนึ่ง เช่นเกิน ห้าสิบ คนขึ้นไป มีทางหนีไฟอย่างน้อย สอง ทางด้วยกัน ต้องอยู่ในทางตรงข้ามกันหรือห่างกันเพื่อไม่ให้ไฟบล็อกทั้งสองทางพร้อมกันสองเป็นเรื่องของความกว้างของทางออก
โดยที่ความกว้างของบันไดคือ หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วมีชานพัก หนึ่งจุดห้า เมตร ส่วนประตูทางออกหลักควรกว้างมากกว่า สาม เมตรขึ้นไป
ถ้าคนยิ่งเยอะประตูก็ต้องยิ่งกว้าง ประตูต้องยิ่งใหญ่ขึ้น แล้วก็ต้องมีทางออกที่มากขึ้น ข้อที่สามนะคะพอมันเป็นใต้ดินนะคะเวลาไฟไหม้อะควันอะมันจะลอยขึ้นสูง ซึ่งมันเป็นทางเดียวกับทางที่เราต้องวิ่งหนีไฟ ต้องวิ่งสวนควันขึ้นไปนะคะทำให้เราสำลักควันก่อนที่เราจะหนีรอดออกไปได้โดยปกติแล้วในการออกแบบผับเนี่ยมันควรจะมีความหนาแน่นของคนเป็นอัตราเท่าไหร่มันมีสูตรคำนวณอยู่นะคะ ซึ่งในพื้นที่ที่ยืนเต้นหรือยืนดื่มเนี่ยค่ะในทางกฎหมายเนี่ยหนึ่งตารางเมตรต่อคนเลยนะคะ ข้อที่สามนะคะเป็นเรื่องของวัสดุซับเสียงกันเสียง ซึ่งถ้าไม่ได้ค่ามาตรฐานคุณภาพ หรือราคาที่เหมาะสม มันก็จะเกิดการลามไฟง่าย เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยค่ะ ซึ่งถ้าคุณนึกออกคุณก็นึกถึงฟองน้ำรังไข่ เน้นราคาถูกมาพร้อมกับความติดไฟได้ง่าย ลามเร็ว และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือมันเป็นก๊าซพิษค่ะ ซึ่งถ้าเราสูดดมเข้าไปเฮือกเดียวก็คือหมดสติได้เลย ซึ่งในทางการออกแบบสถาปนิก interior เขาจะคำนึงถึงวัสดุกันลามไฟนะคะตัวโครงสร้างวิศวะเขาก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้เรื่องกฎหมายอาคารเช่นกันค่ะวัสดุไม่ได้คุณภาพนะคะ มันจะมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งค่ะ มันจะเก็บกักความร้อนจนตัวมันเองอะลุกลามไฟไหม้จนไหม้ห้องหรือไหม้อาคารอะภายในไม่กี่วินาทีค่ะ ข้อสี่นะคะ ความประมาทหรือความที่ไม่รู้ของคนเวลาคิวนะคะ ไปเที่ยวนะคะ ใครที่จุดไฟนะคะ ที่แบบมีการปาร์ตี้คิวจะยืนไปอยู่ที่หน้าประตูทางออกทุกครั้งคิวรู้ว่าไฟเนี่ยมันจะเกิดการไปช็อตกับอะไรใด ๆ ที่อยู่ข้างบนสายไฟ หลอดไฟ หรือว่าตัวซับเสียงนะคะ มันสามารถติดไฟได้และลามไฟได้อย่างรวดเร็ว สิ่งที่ไม่ควรทำคือห้ามจุดไฟในอาคารค่ะ โอเคค่ะ สุดท้ายในคิวก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ และก็คลิปนี้ออกมาเพื่อที่จะเตือนภัยทุกๆคนนะคะ เวลาไปเที่ยวสถานที่บันเทิง หรือเจ้าของที่ต้องการออกแบบที่ถูกหลักก็ควรที่จะคำนึงถึงความปลอดภัย และควรที่จะทำตามกฎหมายของอาคาร ความปลอดภัยในการลุกลามไฟไงวันนี้ก็ฝากติดตามช่องคิวชอบดีไซน์และ Cando Design Studio เป็นสตูดิโอออกแบบตกแต่งภายในและ Architecture Design ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ